เดี๋ยววันนี้ครับ TrueID Update ครับผมมีแอนิเมชันจาก Disney และ Pixar มาฝากกันเรื่องอะไรติดตามครับ
ครับ
Your dad said to give you this when you were both over 16.
It's a wizard staff. Dad was a wizard. This spell brings him back.
นี่ครับ Onward นะครับผมนานมาแล้วครับ โลกใบนี้เนี่ยเคยเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่น่าตื่นเต้นและมีเวทมนต์ครับ แต่ตอนนี้มันค่อยๆเลือนหายไปครับ ทาง TrueID ครับขอชวนคุณเนี่ยมาพบกับแอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากดิสนีย์และก็ Pixar ในภารกิจสุดป่วนที่มีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง เพื่อพาพ่อกลับมาอีกครั้งครับของสองพี่น้องสุดซี้นะครับผมเอียนและก็บาร์นี่สนุกไปกับการผจญภัยเพื่อตามหาเวทมนต์ที่เหลืออยู่ใน Onward ครับ คู่ซ่าล่ามนต์มหัศจรรย์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์สุดประทับใจแห่งปี โดยทีมผู้สร้าง Coco และให้เสียงพากย์โดยคริส แพรตต์และก็ทอม ฮอลแลนด์นะครับ วันนี้ที่ TrueID ทั้งเว็บแอปพลิเคชัน และกล่อง TrueID TV ครับ